สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิตติกานต์ บุญขาว ชั้นม สี่ทับสอง เลขที่หนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอบทที่สอง ข้อ สี่สิบ เรื่อง Fibonacci และ Lucas number ข้อ สี่สิบ ถามว่า เลข Fibonacci ลำดับใด ในข้อ สามสิบเก้า สามารถหาร สาม ได้ลงตัว เลขลำ เอ่อ เลขจำนวน Fibonacci ที่หาร สาม ได้ลงตัวก็ได้แก่ สาม ยี่สิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลำดับเลขก็คือ เอฟ สี่ เอฟ แปด และ เอฟ สิบสอง ดังนั้นสังเกตได้ว่าลำดับเลขทั้งสามตัวสามารถหาร สี่ ได้ลงตัว ก็จะเขียนได้ว่า สี่ หารลงตัว โจทย์ข้อ สี่สิบ ถามว่า ลำดับเลขในข้อ สามสิบเก้า ตัวไหนสามารถหาร สาม ได้ลงตัว โจทย์ข้อ สี่สิบ ก็ได้แก่ F แปดร้อย F แปดร้อยหนึ่ง F แปดร้อยสอง F แปดร้อยสาม F แปดร้อยสี่ และ F แปดร้อยห้า ลำดับที่หารได้สี่ ลำดับที่สามหารลงตัวก็คือลำดับเลขจะต้องหาร สี่ ลงตัว ได้แก่ แปดร้อย แปดร้อยหาร สี่ เท่ากับ สองร้อย และ แปดร้อย หาร สี่ เท่ากับ สองร้อยหนึ่ง ดังนั้นสรุปได้ว่าลำดับเลขที่สามารถหาร สาม ได้ลงตัวคือ F แปดร้อย และ F แปดร้อยสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ